มีคุณอัญชลีโสภายกมือตั้งนานแล้วอะค่ะพอทวนคำถามอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ก็คืออยากถามว่าเวลาที่เรากดจุดเส้นลมปราณนะคะบางทีมันจะมีแป๊บแป๊บนะคะมันจะมีเจ็บแบบแป๊บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทีนี้เราควรที่จะกดต่อหรือเปล่ายังไงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เส้นที่แป๊บแป๊บปั๊บปั๊บนั่นคือเป็นเส้นประสาทนะคะที่อยู่ข้างเส้นที่เรากดนะคะเราก็เลื่อนอีกนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อตรงที่เราแป๊บในคือ
ใช่
เรา จะไปกดต่อใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็เลื่อนมาอีกนิดนึงเพราะว่าเส้นของเขาจะอยู่ใกล้กันนะคะ เส้นลมปราณทั้ง6เส้นน่ะถ้าเราไปกดแล้วมันจะมีอาการแบบแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บก็คือเส้นประสาทบางทีเรากดแล้วมันนิ้วอีกนิ้วนึงมันก็ดิกอย่างเงี้ย ก็เราก็เลื่อนแค่นั้นเองค่ะไม่ได้ว่ามีผลข้างเคียงอะไรนะคะ มีสงสัยอะไรไหมคะคุณอัญชลี
ก็สอบถามแค่นี้นะคะ
ค่ะเวลากดแล้วรู้สึกสบายตัวขึ้นไหมคะ
รู้สึกสบายตัวขึ้นค่ะ
ค่ะอันนั้นแหละมาถูกทางแล้วนะคะก็ การกดจุดลมปราณเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะ ก็
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาถาม